แต่เล่าให้ฟังในประวัติส่วนตัวของท่านว่าฉันเอง 2 คราว ปล่อยชีวิต ไม่ได้ตายเถอะยอมตาย ครั้งแรกปล่อยชีวิตเข้าถึงปฐมมรรค ครั้งที่สองเข้าถึงธรรมกาย ทำกันอย่างจริงๆจังๆทีเดียว วันที่ท่านได้เข้าถึงธรรมกายนั้น ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ก็ประมาณเดือนกันยายน กลางพรรษา เอาจริงเอาจังทีเดียวพอเข้าพรรษานั้นก็ตั้งใจแน่วแน่ ว่าอยู่จำพรรษานี้จะต้องปฏิบัติกิจ ในทางพุทธศาสนา ให้บรรลุเป้าหมายให้ได้เป็นตายยังไงเราก็จะต้องทำให้ได้ ตั้งใจแน่วแน่ตั้งแต่อธิษฐานจิตเข้าพรรษา เหมือนอย่างพวกเราที่ได้อธิษฐานเมื่อสักครู่นี้เอาจริงเอาจัง เมื่อบารมีของท่านเต็มเปี่ยมแล้ว ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ปล่อยชีวิตตั้งแต่ตอนเย็น นั่งไม่ได้กระดิกเลย ถึงเช้า ค่อนสว่างนั่นท่านบอกว่าตอนดึกๆค่อนสว่าง ก็ได้รู้เห็นไปตามความเป็นจริงคือเข้าถึงธรรมกาย ซึ่งเป็นการตรัสรู้ธรรมและก็รู้ได้ด้วยว่านั่นเป็นของจริงๆเพราะการรู้เห็นได้โดยธรรมกายนั้นแตกต่างจากการรู้เห็นได้ด้วยตาของมนุษย์ทั้งหลาย ซึ่งพวกเราจะได้ทราบในภายหลังเมื่อเราได้เข้าถึงธรรมกายนั้น โดยตัวของเราเอง หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านก็มีเลือดมีเนื้อ มีชีวิตมีจิตใจเช่นเดียวกับพวกเรา ปวดเป็นเมื่อยเป็นเจ็บเป็น ทุกข์ทรมานเป็น เหมือนอย่างพวกเราอย่างนี้แหละ แต่ด้วยหัวใจที่ท่านเด็ดเดี่ยวเอาจริงเอาจัง บวชมาแล้วต้องแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ให้ได้ ไม่ได้ยอมตาย เอาจริงเอาจังตั้งใจมั่นทีเดียว หัวใจท่านต่างหากที่ แตกต่าง จากชาวโลกทั้งหลาย เอาจริงของท่าน เดินตามอย่างพระบรมครูจึงบรรลุเป้าหมายได้ นี่ก็จะเป็นแบบแผนที่ดีของพวกเรา ซึ่งเป็นลูกของท่านในภายหลังเนี่ย จะต้องยึดท่านเอาไว้เป็นแบบ เป็นเนติแบบแผน ยามใดที่เราเกิดความท้อใจจากการประพฤติปฏิบัติธรรม ปวดนักเมื่อยนัก กระสับกระส่ายฟุ้งซ่าน หงุดหงิดงุนง่านรำคาญใจ เราจะได้ นึกถึงท่าน เป็นธงชัยของเรา ว่าท่านมีเลือดมีเนื้อเช่นเดียวกับเราท่านยังทนได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องอดจะต้องทนอย่างท่านเช่นเดียวกัน แต่หากเรามีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสาร เราจะต้องทนให้ได้ การที่เราทนได้นั่นแหละ จะทำให้เราเดินทางใกล้ต่อหนทางของ นิพพานแล้ว หนทางนิพพานก็ใกล้เข้ามาสู่ตัวของเรา ต่างก็ใกล้ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นภายในพรรษานี้ เราจะต้องตั้งใจมั่นอย่างแน่วแน่เอาจริงเอาจัง เอาให้เด็ดเดี่ยว สมกับเป็นนักรบกองทัพธรรม ไม่ได้ยอมตายกัน ทำความเพียรกัน ในทุกอิริยาบถกิจไหนที่จะศึกษาปริยัติธรรมแล้วก็ศึกษาไป กิจไหนที่จะต้องทำไปตาม ที่กติกาของวัดเช่นสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นเราก็ทำกันไป กิจไหนเกื้อกูลช่วยเหลือ งานสวดรวมเราก็ทำไป กิจไหนเจริญภาวนาก็ทำไปอย่างจริงจัง ทุกๆเรื่อง ทุกเรื่องดังกล่าวแล้วเป็นเครื่องเกื้อกูลสนับสนุน ในการเข้าถึงธรรมทั้งนั้น เป็นการสั่งสมบารมี ของพวกเราทุกๆองค์ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจอะไรก็ตาม ไม่น่าเชื่อเลยว่ามีกิจบางเรื่อง ที่ทำไปแล้ว สามารถส่งผลให้ได้สมบูรณ์ในโลกิยทรัพย์ และน้อมนำไปพบ อริยทรัพย์ในภายหลังได้ เช่น สามเณรรูปหนึ่ง กวาดทำความสะอาดวัด ถูกครูบาอาจารย์บังคับให้กวาดวัดเก็บใบไม้เก็บขยะ ไปเททิ้ง ที่ริมแม่น้ำ จิตใจผ่องแผ้ว นึกถึงบุญที่ตัวทำได้ ว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเหลือเกินเพราะวัยของเณรนี่กำลังสนุก เณรก็คือเด็ก ยังมีวัยแห่งความสุขสนอยากสนุก แต่ถูกบังคับแล้วก็ทำเมื่อทำความสะอาดและเป็นบุญแล้วก็นึกถึงบุญนั้นอธิษฐานจิตริมฝั่งแม่น้ำ ว่าขอให้มันมีปัญญาประดุจคลื่น กว้างใหญ่ไพศาลเหมือนแม่น้ำ ให้มีเดชดังดวงอาทิตย์มีปัญญาเป็นเลิศทีเดียว อาบน้ำท่าเสร็จจิตใจผ่องแผ้วกันระลึกนึกถึงบุญนั้น บุญเก็บใบไม้ทำความสะอาด เราดูแล้วเหมือนเล็กน้อย แต่ที่จริงนั้นได้ผลนั้นยิ่งใหญ่เพราะสังฆมณฑลหรือบุญญสถานนั้นเป็นสถานที่ของพระพุทธเจ้า เป็นที่ที่ชาวโลกทั้งหลายทั้งมนุษย์และเทวดา จะต้องมาอาศัยสถานที่นี้ประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ที่นั้นจะไม่ขาดเสียงสวดมนต์จะไม่ขาดเสียงแสดงธรรม จะไม่ขาดภาพผู้มา แสดงธรรมผู้ประพฤติธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ขาดสี่อย่างนี้ก็จะไม่ขาดผู้บรรลุมรรคผลนิพพาน ภูมิใดภูมิหนึ่ง ความสะอาดของบุญญสถานที่นั้นสร้างความสบายใจให้กับผู้ที่ได้มาพบเห็น สร้างความศรัทธาเลื่อมใส ให้เกิดขึ้นกับผู้ที่พบเห็น ที่ยังไม่เลื่อมใสก็เลื่อมใส ที่เลื่อมใสแล้วก็เลื่อมใสยิ่งขึ้นเลื่อมใสเป็นอาการของจิตที่หลุดพ้นจากความมืด ถูกความสะอาดที่เห็นเนี่ยขัดเกลา ให้มันเลื่อมคือเป็นเงา และใสคือสว่างกระจ่าง เป็นเงากระจ่างก็เรียกว่าเลื่อมใส เป็นเงางามขึ้นมา จิตเงางามเมื่อไหร่ในความเบิกบานก็จะเกิดขึ้นมาความสุขใจก็เกิดขึ้น สติก็ตั้งมั่น ปัญญาก็บังเกิด ความสุขใจความสบายใจนั้นเป็นหนทาง ต้นทางที่จะเข้าถึงธรรมกายได้ง่าย เพราะนั้นกวาดใบไม้ใบหญ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กดูเหมือนเล็กน้อย แต่ผลงานนั้นยิ่งใหญ่ ดังนั้นสามเณรรูปนั้น เมื่อกำลังบุญส่งผลเต็มที่ ได้มาบังเกิดเป็นพญามิลิน เป็นผู้เลิศในปัญญา เป็นกษัตริย์ที่ทรงอานุภาพ มาก ปราบได้หมด มีวาทะ ที่คมคาย เจ้าลัทธิต่างๆนี่อัดอั้นตันปัญญาหมดเจอคำถาม ข้อสงสัย ของพญามิลินแล้วจนปัญญาหมด คือปัญญาที่มีอยู่นั้นหมดไปเลยอัดอั้นตันปัญญา แล้วในที่สุดครูบาอาจารย์ที่ บังคับให้ สามเณรรูปนั้นเอาไปเทหยากเยื่อทิ้งเนี่ย ได้อธิษฐานจิตติดตามเณรมาเพราะมองเห็นว่าเณรนี่มีปัญญา อธิษฐานดี อธิษฐานดังๆว่าขอให้มีปัญญาเลิศ ก็คิดจะสงเคราะห์เณรก็อธิษฐานซ้ำว่าขอให้เรามีปัญญาประดุจฝั่งที่กั้นกระแสคลื่น คือสามารถแก้ไขข้อข้องใจของสามเณรรูปนี้ไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิใด เพื่อให้จิตของสามเณรนั้นสว่าง และมุ่งต่อหนทางพระนิพพานได้ ครูพระอาจารย์ท่านนั้นก็มาเป็นพระนาคเสน และ ด้วยคำถามและคำตอบของพญามิลินและพระนาคเสน ยังเป็นประโยชน์เป็นที่พึ่งแก่ชาวโลกมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เพราะว่าข้อสงสัยของชาวโลกมีมากน้อยแค่ไหนก็ตาม อยู่ในขอบข่าย ของภูมิปัญญาของพญามิลินทั้งนั้น ส่วนพญามิลินนั้นในที่สุดก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในทางพุทธศาสนา เห็นไหมเจ้าว่า เก็บใบไม้เพียงใบเดียว ทำความสะอาดหยากเยื่อในสถานที่นั้น ยังมีอานิสงส์ถึงขนาดนี้ นับภาษาอะไรกับกุศลกรรมที่เราจะทำร่วมกัน ตลอดระยะเวลาหนึ่งพรรษาที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ย มีกิจที่เราจะต้องช่วยกันเยอะแยะไปหมด จะมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาลยิ่งไปกว่านี้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นขอให้ ธรรมทายาททุกๆท่าน ที่เดินทางมาจากคนละทิศคนละทางตั้งใจแน่วแน่ ว่าจะมาอยู่ร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมะกันอย่างให้เต็มที่ เอาจริงเอาจัง ผลแห่งการปฏิบัตินั้นจะได้เกิดขึ้นกับตัวของเรา บุญกุศลก็จะเกิดขึ้นกับหมู่ญาติ มีบิดามารดาครูบาอาจารย์ ญาติพี่น้องของเราเป็นต้น ที่แต่ละท่านนั้นได้สนับสนุน สงเคราะห์เราด้วยปัจจัยสี่อันควรแก่สมณะบริโภค ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างสะดวกสบาย ก็จะมีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลนั้นด้วย ยิ่งจิตใจเราใสสว่างเท่าไหร่ กุศลก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราและหมู่ญาติมากเท่านั้น ยิ่งเข้าถึงธรรมกายก็ยิ่งสว่างมากยิ่งมีความสุขมาก เมื่อถึงตอนนั้น เราจะมีความปิติ มีความเบิกบาน และก็มีความภาคภูมิใจ ปิติเบิกบานเมื่อเราเข้าถึงธรรม ภาคภูมิใจในเมื่อเราชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งมวลได้ เช่นความขี้เกียจนั่ง ขี้เกียจประพฤติปฏิบัติธรรม ขี้เกียจศึกษาเล่าเรียน ขี้เกียจทำกิจการงานส่วนรวมก็ดี เราสามารถเอาชนะได้ หรือความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้น จากความเคยชินที่เราเคยปล่อยให้จิตใจเลื่อนลอย ในสมัยที่เราเป็นฆราวาสเราสามารถข่มได้เอาชนะได้นั่นก็คือความภาคภูมิใจเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เราเคยหงุดหงิดเราเคยขุ่นมัว เราเคยโกรธคนนั้นคนนี้ ไม่ชอบใจในข้อ ประพฤติวัตตปฏิบัติของบุคคลนั้น และเราอดทนได้ให้อภัยได้ข่มใจเราได้ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ เข้าไปทักไปพูดคุยกับเขาก่อนได้ ไอ้นี่ก็คือความภาคภูมิใจเพราะสิ่งนี้ทำได้ยาก มันจะติดที่ตัวมานะทิฏฐิ แต่พอเราชนะได้แล้ว นั่นคือความภาคภูมิใจ สิ่งที่ยาก เป็นของเยี่ยม เราทำได้เราก็เป็นยอดคน สิ่งที่ยากเป็นของเยี่ยม ทำได้แล้วเป็นยอด เพราะฉะนั้นในพรรษานี้ขอให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติธรรมะกันให้ดีนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออำนวยพร เดี๋ยวขออาราธนาบารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอายตนะนิพพานนับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วน บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ จงมาประมวลรวมกันเข้าด้วยกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษา ขอให้ธรรมทายาททุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยอย่าได้ไข้